สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานลาดกระบังชุมพรแฟร์นะครับ ปีนี้เราจัดครั้งที่ 2 แล้วนะครับ งานลาดกระบังชุมพรแฟร์เรามีตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับมีกิจกรรมมากมายนะครับ ซึ่งในบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณของลานกาแฟ ซึ่งเราให้ธีมว่ากาแฟในสวนดนตรีในสวนนะครับบรรยากาศ กาแฟเรามีหลายร้านนะครับ แล้วก็มีสินค้าผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะฮะ เรามีรถ food truck จากแบรนด์โกโก้กาแฟยาโยซียานะครับ โดยที่ กาแฟเรามีหลายแบรนด์มากนะครับ มีกาแฟอินนะครับ มีกาแฟพัฒนะ มีกาแฟของวรรณเกษตรนะครับ อนันตศักดิ์นะฮะ โกโก้ก็จะมีโกโก้ของ J&O โกโก้นะฮะ มีผลิตภัณฑ์ชุมชนของอวดชุมนะฮะ มีน้ำผึ้งจาก อำเภอปะทิวเราเองนะฮะน้ำผึ้งจงโกย น้ำผึ้งโพรงป่านะครับ มีสมุนไพรคุณศรีนะครับยำของคุณศรีมีน้ำมันมะพร้าวของทางอำเภอสวีนะครับ แล้วก็มีข้าวสารของพ่อกำนันข้าวไรเบอรี่นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นแนวแคมปิ้งสบายๆ นั่งชิลกันนะครับ นั่งฟังเพลง นั่งพูดคุยกันแบบพี่น้องคุยกันนะครับ พบปะสังสรรค์พูดคุยกัน ซึ่งจะเป็นไฮไลท์ของงานนะครับ เราก็จะจัดเป็นแนวที่ กลางคืนก็จะมีไฟสวยนะครับ มีบรรยากาศมีมุมเช็คอินถ่ายรูปได้สวยๆ ซื้อกาแฟซื้อของเสร็จปุ๊บมานั่งกินกาแฟมานั่งกินอาหารบริเวณลานไซตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คของสจล.วิทยาเขตชุมพรของเรานะครับ
แล้วด้านบนมีอะไรบ้างที่แข่งขัน
ข้างบนนะครับจะมีนวัตกรรมในเรื่องของประกวดโครงงานนวัตกรรมของนักเรียนนักศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้ช่วงเช้าก็จะมีการประกวดหุ่นยนต์ ช่วงบ่ายมีประกวดของโครงงานนวัตกรรมจากโรงเรียนต่างๆ ในภาคใต้ รวมถึงภาคกลางก็มีมาด้วยนะครับส่วนหนึ่ง แล้วก็มี การประกวด cover dance นะครับ ก็คือมีการแข่งขันของนักเรียนที่เข้ามาเต้นประกวดเต้น ประกวดเพลงลูกทุ่งนะครับในวันพรุ่งนี้ แล้วก็วันที่ 9 ก็จะมีการประกวดดนตรีโฟล์กซองนะครับในเวลากลางคืนนะครับ
ก็คาดว่าจะมี นักท่องเที่ยวมาทั้งคนในพื้นที่และคนต่างชาติด้วยไหม
เราคาดหวังว่าเป้าหมายคือคนในพื้นที่เป็นหลักก่อนนะครับ แล้วก็คนในจังหวัดชุมพรเราให้ได้มารู้จักว่าวิทยาเขตชุมพร เราเป็นสถาบันการศึกษา ซึ่งเรามีงานลาดกระบังแฟร์เนี่ยเรามีจุดประสงค์ในการที่จะส่งเสริมเรื่องวิชาการเป็นหลัก ให้คนได้รู้ว่าที่นี่เรามีการเรียนการสอนแบบไหนบ้างนะครับ มีการทำนวัตกรรมของนักศึกษาเป็นอย่างไรบ้าง และมีความร่วมมือกับเครือข่าย ของในจังหวัดชุมพรเราอะไรบ้าง เครือข่ายเกษตรกรรม เครือข่ายชุมชน วิสาหกิจต่างๆ ที่มีความร่วมมือด้วยกันนะครับ เราก็จะเชิญมาในการเปิดบูธขายสินค้าด้วยกันนะครับ
มีกี่คณะครับตอนนี้
ตอนนี้ที่ชุมพรที่วิทยาเขตชุมพรเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ 3 คณะใหญ่นะครับ
สามคณะอยากคณะอะไรบ้าง
มี 1 คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์เรามีอยู่หลายสาขานะครับ แล้วก็มีคณะเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ บริหารธุรกิจนะครับ3คณะใหญ่ ๆ ที่เราสามารถที่จะเปิดรับน้องๆในภาคใต้เราให้มาเรียนที่นี่ได้นะครับ
เด็กมีทั้งในชุมพรแล้วก็จากต่าง
ในชุมพรและก็ทั้งพื้นที่นอกด้วยนะครับ
ประมาณเท่าไหร่ประมาณ
ตอนนี้เด็กที่เข้ามานะครับปีแรกเนี่ยเราคาดหวังว่าน่าจะมาอยู่ประมาณ 800 คนในปีหนึ่งนะครับ เป้าหมายเราต้องการรับเด็กอยู่ประมาณ 1,000 คนขึ้นไปนะฮะต่อปีนะครับ
ตอนนี้ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
ยังครับ
ยังมีที่
ก็เชิญชวนนะครับเชิญชวน ลูกหลาน คนในพื้นที่ในจังหวัดชุมพร แล้วก็คนในบริเวณข้างเคียงนะครับประจวบคีรีขันธ์ระนองสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับเราก็ อยากให้มารู้จักวิทยาเขตชุมพร ซึ่งลาดกระบังชุมพรเราก็เป็นหนึ่งในมหาลัยทางภาคใต้ที่มีความพร้อมนะครับในด้านเครื่องมือบุคลากรสถานที่นะครับ อยู่ใกล้ทะเลด้วยนะครับ นักเรียนนักศึกษาคนไหนที่อยากจะมาเรียนที่นี่บรรยากาศดีๆ ปลอด ฝุ่นพิษนะฮะ แล้วก็มีที่ท่องเที่ยวนะฮะใกล้ใกล้มหาลัยเราก็สามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้นะครับ
Document หรือคุณก็ไป start from a template ก็แล้วแต่นะครับ
สวัสดีครับผมธีรการถั่วชัยคำชื่อเล่นชื่อนัทครับผม
แต่เนี่ยผมมาทำรอแล้ว
ตอนนี้อยู่สาขาวิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ
ก็ใช้อันนี้ use current document
ชั้นปีที่
แล้วผมก็กด
4 ครับ
next ไปสู่ step ที่ 3 step ที่ 3 เนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่ชื่อของผู้ที่เราอยากจะใช้อยากจะเชิญเขามา
ในงานนี้ก็คือเป็นงานลาดกระบังชุมพรแฟร์ครับผมจะเป็นการมหกรรมโชว์ เกี่ยวกับ ผลงานนักศึกษา แล้วก็แนะนำหลักสูตรของ
เขามี use an existing list อ่ะอันนี้ผมก็ทำเก็บไว้แล้ว existing แปลว่ามีแล้วนะครับผมทำเก็บไว้แล้วผมก็ใช้ตัวนี้
คณะ ที่มหาวิทยาลัยลาดกระบังเทคโนโลยี
use existing แล้วเราก็กด browse ไปหาซิ
สำหรับ แนะนำหลักสูตรเกี่ยวกับ
ว่าไฟล์ รายชื่อของเราเก็บไว้ที่ไหน
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับผม
ผมก็ไปหาครับ เก็บไว้ที่ไหน
ก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็น
อันนี้
ผลงานของนักศึกษาครับแต่ว่าในส่วนนี้จะเป็นส่วนของ
ไฟล์นี้ครับรายชื่อแขกผู้มีเกียรติผมสร้างเก็บไว้แล้ว
สาขาวิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะครับผม
กดปั๊บ มันก็จะให้เราตรวจสอบเลยว่า
ตรงนี้ก็จะเป็น
จะใช้
ระบบติดตามดวงตาครับผมเพื่อช่วยเหลือ
ชื่อใครบ้างถ้าเราไม่อยากใช้ให้ติ๊กออก
ผู้ป่วยอัมพาตที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ครับผมโดยที่เราจะใช้
ถ้าไม่อยากใช้ชื่อของใครนะติ๊กออกไปเลยแต่ถ้าจะใช้ทั้งหมดก็กดติ๊กทั้งหมด
สายตาแทนการใช้เมาส์ครับผม
ในกรณีนี้ผมจะเลือกทั้งหมดนะครับ กดโอเค พอโอเคเสร็จปุ๊บ
ตอนนี้เรากำลังใช้
ขออนุญาตนะครับ
พร้อมแล้ว
พลังจิตอยู่เหรอ
ไฟล์จดหมาย ไฟล์รายชื่อแขกพร้อมแล้วเตรียมเรียนประสาน
อารมณ์ประมาณนั้นครับแต่จริงๆใช้สายตาครับผม
ใช้สายตา
ประสานเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันละ
ครับ
เอาไหนทดลองใช้สายตา
อันถัดมาผมมาตรง
เดี๋ยวอ๋อ
สั่งอะไร
นี้ครับ
ลืม
ได้บ้าง
ยืนยัน
สักครู่นะครับ
ด้านบนตรงนี้ insert merge field กดปั๊บมัน
ชุด
ครับ
จะมีให้เราเลือก
คำสั่งทางความรู้สึก
ไฟล์เมื่อกี้มันมี 3 คอลัมน์ เราก็จะเลือกใช้คอลัมน์ผมใช้หมดเลยคำนำหน้าชื่อ
รู้สึกถูกใจ
กดเคาะเว้นวรรคทีหนึ่งชื่อนามสกุล
ชุด
กล้อง
ของ
คำสั่ง
ตัวไหน
เขา
ทางความต้องการ
มันจับใบหน้าเราอยู่
ตัวนี้ครับผม
แล้วก็ตำแหน่งของเขา
อ๋อกล้องตัวนั้น
ตัวข้างล่างหน้าจอเลย
แต่คำว่าตำแหน่งเนี่ยเวลาอยู่ใน Word จริงๆ
อ๋อแสดงว่ามันจับไอ้นี้อยู่
มันไม่มีคำนี้ผมต้อง
ต้องการยา
ใช่ครับ
ในตาเรา
พิมพ์เพิ่มเข้าไป
ใช่ครับ
ต้องการพลิกตัว
เว้นวรรคหนึ่งที แล้วผมก็
ครับ
insert merge field ที่เป็นตำแหน่งของเขาขึ้นมา
ชุดคำสั่งเพิ่มเติม
ครับพอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บ มาตรงนี้ครับ ตรงเมนูด้านบนกด preview โป๊ะเข้าไป ก็จะเป็นชื่อ
อยากเห็นการพิมพ์
ของคนที่เราจะเรียนเชิญ มาตรงด้านบนนะครับ
เราสามารถสั่งให้พิมพ์ได้ไหม
ใกล้ๆกับกด preview result เรากด
สั่งได้ครับแต่ ผมขออนุญาต
ซ้ายขวาไป เห็นไหมชื่อคนก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ปรับจูนสายตาใหม่สักครู่เพราะว่าเมื่อกี้มีการขยับเก้าอี้อะครับ
เปลี่ยนไปตามที่
ตำแหน่งสายตามันเปลี่ยน
เราต้องแบบบัตรเชิญเสร็จแล้วมา
กำลังเพ่งอยู่ใช่ไหม
ขอ
ใช่ครับ
ดูตรงนี้ครับ
ไข่
คล้ายๆกัน
ถ้าเราคิดในใจมันรู้ไหม
ไม้โท
เราก็มาเริ่มที่ mailing
ไม่รู้ครับผมต้องใช้สายตาครับ
ใช้สายตาเ
นะ start mail
ครับผม
พ่งไปที่ตัวหนังสือพวกนี้
merge
สระ
ใช่ครับ
step by step พอเราเริ่มปุ๊บ
อา
step by step แล้วก็ทำตามปกติ
วอแหวน
จนมาถึงขั้นตอนที่ 3 insert merge field ผมก็ใส่ลงไปคำนำหน้าชื่อ
ยืนยัน
เดี๋ยวมันจะพูดคำที่พิมพ์ออกมา
ชื่อของเขา
ต้องการกินข้าว
ครับผมประมาณนี้ครับ
แต่ที่ตำแหน่งผมเอาไว้ด้านล่าง
มันก็จะช่วยสื่อสารระหว่างผู้ป่วยกับผู้ดูแลได้ครับ อาจจะต้องการสมมุติต้องการไปดูทะเลอะไรประมาณนี้
ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ insert merge field
ก็ สามารถบอกได้โดยตรงเลยครับ แล้วก็
แบบนี้
ข้อความที่พิมพ์ไปเมื่อกี้ก็จะแจ้งเตือนเข้ามา
พอเราทำเสร็จ หนึ่งอันนะทำเสร็จหนึ่งอัน
ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ครับผม
มีหนึ่งหน้าหลายชื่อนะพอเราทำ
สระไอไม้ม้วน
template เสร็จหนึ่งตัวปุ๊บ
เพื่อ ในกรณีที่
ก๊อปก่อนครับก๊อป
ผู้ป่วยอยู่ในบ้านคนเดียวแต่ว่าผู้ดูแลเนี่ยต้องการออกไปข้างนอกเพื่ออาจจะซื้อของหรืออะไรพวกนี้ก็จะสามารถ
ก๊อปปี้แล้วก็เอาไปวาง
รู้ได้ว่าผู้ป่วยเขาอาจจะต้องการอะไรด้วยครับผม
ใส่ ช่องถัดไป เชิญกี่คนก็วางครบ
ครับรถคันนี้นะครับเป็นรถไฟฟ้าสำหรับการแข่งขันฟอร์มูล่านะครับที่จะแข่ง เป็น1ปีมี1ครั้งครับเป็นการแข่งที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ครับเพื่อคัด เลือกหาตัวแทนที่ชนะไปแข่งต่อที่ประเทศญี่ปุ่นครับผม
คันนี้ขับได้จริงใช่ไหม
ขับได้จริงๆครับ
ความเร็วเท่าไหร่
ขอแค่ใส่คำว่า next record ลงไปข้างหน้า
ความเร็วถ้า แบตเตอรี่ 100% จะอยู่ที่ประมาณ 180ถึง 200 ครับผม
ทีนี้พอเรากด preview
แต่ว่าในการแข่งในกฎมีการ
ช่องแรกก็จะเป็นชื่อคนแรกช่องที่สองก็จะเป็นชื่อคนที่สองช่องที่สามก็จะเป็นชื่อคนที่สาม
ในการแข่งขันมีกฎกำหนดว่าให้ peak percent อยู่แค่ 40% ครับผมเพื่อเป็นความแบบสูสีในการแข่งกับรถน้ำมันด้วยครับ
ช่องที่สี่ชื่อคนที่สี่ มีกี่ช่องก็ใส่ไปให้ครบครับ พอเสร็จปุ๊บ
คันนี้ใช้อะไร
เราทำเสร็จแล้วสั่ง finish
ไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้าครับใช้แบตเตอรี่ส่งเข้าสู่มอเตอร์ครับผมเป็น1 มอเตอร์
โอเค จบไฟล์ทั้งสองก็จะประสานเข้าหากันพอสั่งพิมพ์ปุ๊บ
เป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยที่นั่งเดียวครับผู้ขับมีคนเดียว
ได้บัตรเชิญที่มีชื่อแต่ละคนออกมาแล้วเราก็เอาบัตรนี้ไปตัด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจุฑารัตน์ชัยลบนะคะ อยู่สาขาบริหารธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการค่ะ ชื่ออะไร
ค่ะ ชื่อนางสาวนริตากิ่งแก้วนะคะ อยู่สาขาผู้ประกอบการค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวออนอุไรวันเกตบรรจงค่ะ อยู่สาขาผู้ประกอบการค่ะ
ชื่อนางสาวกัญญาณัฐเรืองแก้วค่ะ ชื่อสาขาบริการ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับงานจัดบูธนะคะ สาขาค่ะเป็น งานลาดกระบังแฟร์นะคะ มีตั้งแต่วันที่ 5 นะคะ ถึงวันที่ 9 นะคะ ของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็คือจะเป็นงานที่แบบว่าให้แต่ละสาขานะคะ มานำเสนอสาขาของตัวเองนะคะ ว่ามีข้อดีอะไรบ้าง แล้วก็ชักชวนน้องๆนะคะ ที่มาเที่ยวอะค่ะ ให้สนใจในสาขาของตัวเอง แล้วก็แนะนำในสาขาค่ะว่าในแต่ละขั้นตอนในแต่ละหลักสูตรเนี่ยเป็นยังไงค่ะ แล้วก็สามารถนำของมาขายได้ด้วยนะคะ เพื่อเอาเงินกำไรอะค่ะ เข้าสาขาของตัวเอง แล้วก็นำกำไรตรงนี้ค่ะ ไปบริหารในสาขาของตัวเองได้ค่ะ
ฝากลาดกระบังชุมพรด้วยนะคะ
ฝากคณะบริหารด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ